300 บาท
หัวจ่ายเสียปะเนี่ย
ใช่ ไม่เห็นมีน้ำมันเลย
ก็ยังมีกลิ่นน้ำมันอยู่นี่ ไม่มีน้ำมันไหลเลยเหรอ
บิวไปเติมน้ำมันที่อื่นเถอะ
นี่อะไรวะ
นั่นไงน้องคนนั้นน่ะที่โดนเจ้าของปั๊มมาเบียดมาจอดตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้ น้องไม่ต้องสตาร์ทหรอก สตาร์ทยังไงก็ไม่ติด
ทำไมเหรอคะพี่ โอ๊ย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  เฮียคะเติมน้ำมัน30 บาทค่ะ โอ้ นี่ค่ะเฮีย
ไม่มีเงินก็อย่ามาเติมดิเจ้าของปั๊มเหนื่อยรู้ไหม จนนะยังพิการ แกล้งมันดีกว่าไอ้พวกคนจนโง่ๆอยู่30 บาท ดูเหมือนยางหลังของคุณจะแบนนะ
ไหนอะคะ หนูก็มองอยู่นะคะมันไม่เห็นจะแบนตรงไหนเลยนี่คะ
ก็ก้มดูสิ หมวกกันน็อกแล้วกัน
เอ้า หมวกกันน็อกของหนูมันหล่นได้ไงอะ เมื่อกี้หนูก็เอาห้อยไว้ตรงนี้อะ
น้ำเปล่าเนี่ย ดีต่อสุขภาพเครื่องยนต์นะจ๊ะ
ก็น้องอ่ะโดนเจ้าของปั๊มเอาเปรียบไงมันเติมน้ำมันผสมน้ำให้น้องอ่ะ อ่ะเอานี่ไปเติมน้ำมันแท้100%ไม่มีน้ำผสม
ขอบคุณพวกพี่สองคนมากเลยนะคะ เอ้ย
เฮ้ยน้องเดี๋ยวมันยังเติมไม่ได้ อีกวางจัดการดิ ไป
เอ้ย หัวเราะอะไรวะ ไม่เคยเห็นคนตั้งใจทุ่มเททำความดีคืนสู่สังคมเลยอะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
วันนี้หลอกคนมาได้ตั้ง 2,000 เลยเว้ย พอจอดลูกไว้แป๊บเดียว ขี้นกตกใส่เลยเหรอ ลูกพ่อ สกปรกเลยขนาดนี้วะเนี่ย
น้ำเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเครื่องยนต์ใช่ไหม
โอ้โห แม่ขาวพวงของพ่อ เซ็กซี่เหมือนเดิม พ่อจะสตาร์ทรถแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ รถเพิ่งซื้อมาหยกๆสตาร์ทไม่ติดแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขาวพวงลูกพ่ออย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะเดี๋ยวพ่อจะรีบโทรหาศูนย์รถ
สวัสดีค่ะ ศูนย์รถยินดีให้บริการค่ะ
นี่ผมเพิ่งซื้อรถมาใหม่มันก็สตาร์ทไม่ติดแล้วเอารถใหม่มาเปลี่ยนให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะบริษัทคนนี้ไม่ดีเลย
ใจเย็นๆนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าได้เติมน้ำมันรถผิดหรือเปล่าคะ
คุณไม่ต้องมาสอนผม ผมเปิดปั๊มน้ำมันนะ เอ้ยเอารถใหม่มาเปลี่ยนให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะ ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล คุณได้ยินหรือเปล่าเนี่ย